ก็พี่ชื่อเหมือนกันนะ
มีถอนหายใจก่อนด้วย
ถอนหายใจ
โอ้ ต้องใช้แบบว่า
ก็รู้สึกว่าเวลามองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นเอาจริงๆหนูรู้สึกว่ามันมีผลต่อจิตใจมาก เพราะว่าโดยปกติหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วพอแบบเราทำมาแล้วเรามั่นใจแบบเรา happy อะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันโอเคที่จะทำศัลยกรรมตราบใดที่เราแบบรู้สึกโอเคกับตัวเอง คือบางคนเขาไม่ทำศัลยกรรมเขาก็รู้สึกว่าแสดงว่าเขาโอเคกับตัวเองแล้วที่แบบเออฉันสวยแบบนี้ฉันชอบแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่ทำก็ไม่ผิดเพราะว่ารู้สึกว่าทำแล้วมั่นใจกว่าก็ทำชื่อไนท์ค่ะ อายุประมาณ สิบแปด ปีอะไรคือประมาณ หนูทำจมูกแล้วก็ทำตาค่ะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันค่ะ ก่อนหน้านี้หนูแทบไม่มีสันจมูกเลยก็คือไม่มีเลย
เออ
ใช่คือแบบว่าเวลามองด้านข้างอะมันก็จะแบบไม่เห็นสันจมูกเลย
อื ม
ใช่แล้วก็ตาหนูอะมันแบบมันมีสองชั้นข้างนึงแบบเล็กๆ แล้วก็อีกชั้นอีกข้างนึงมันไม่มีชั้นเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เวลาทำหน้านิ่งๆอะมันก็จะดูแบบอ้าวเศร้าอะไร
อ๋ออัน
ร้องไห้อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อันอันนี้ที่ถ่ายรูปคือง่วงนอนอยู่
อันนี้คือหน้านิ่งปกติ อันนี้คือหน้านิ่งปกติ
อ๋อหน้านิ่งปกติเป็นงี้เลย
เลย ปกติหน้านิ่งปกติหนูก็เป็นอย่างนี้
อ๋อโอ้แล้วแล้วทำไปเนี่ย เป็นไงบ้าง
หนูทำไปหนูรู้สึก happy เพราะว่า ปกติเวลาหนูรู้สึกว่าเวลาตัวเองใส่แว่นอะตัวเองจะมั่นใจกว่าแบบไม่ใส่แว่น เพราะเวลาใส่แว่นมันจะดูรู้สึกว่าแบบเออมีจมูกขึ้นมานิดนึง แต่พอแบบว่าเราไม่ใส่แว่นเราก็จะรู้สึกแบบอืมไม่มั่นใจเลย แต่พอทำไปก็คือรู้สึกว่าไม่ต้องใส่แว่นก็มั่นใจ แต่คือมองไม่เห็นทาง <laughs> รู้จักเพราะว่าคุณแม่ค่ะ เหมือนตอนแรกคุณแม่เขาก็แบบเหมือนเข้ามาถามว่าเออทำอันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ แล้วก็ทำไหมเห็นหนูเคยพูดว่าแบบเออหนูอยากทำนะหนูไม่มั่นใจอะไรแบบเนี้ยอยากให้รูปติดบัตรนักศึกษาแบบสวยๆอะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลยบอกอ่ะไปงั้นไปทำอะไรอย่างงี้คุณแม่หาข้อมูลให้เสร็จสรรพมีโล
จัดการให้หมดเลย
supporter ที่หนึ่ง
กลัวไหม
ไม่กลัวเอาจริงๆหนูไม่กลัวอะไรเลยเพราะว่าหนูไม่รู้อ่ะคือหนูรู้สึกแค่ว่าก็มาทำเพราะว่ามันก็ถ้าสมมติมันเจ็บมันก็คงเจ็บแบบทนไหวแต่จริงๆก็คือ ก็เจ็บแบบทนไหวจริงๆคือแบบแทบไม่เจ็บเลยหนูกลับบ้านได้ปกติคือหนูพูดมากแบบพูดมากจนแม่ถามว่าอ้าวคือทำทำมาไม่ใช่เหรอไม่เจ็บเลยเหรอหนูว่าเจ็บอะไรอะก็หนูยังพูดได้ปกติอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืมแล้วตากับจมูกนี่ทำพร้อมกันเลยไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะทำพร้อมกันเลยคุณแม่ว่าสวยทีเดียวตอนแรกคุณหมอทำตาให้ก่อนแล้วก็ค่อยทำจมูกใช่
ทำพร้อมกันเลย ทำทำตาก่อน ตาตานี่เราได้ request ไหมว่าอยากได้แบบไหน
ก็หนูขอแบบชั้นไม่ใหญ่มากแบบเอากลางๆอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมแล้วจมูกอ่ะ
ซึ่งหนูขอแบบว่าแบบมี slope นิดนึงแล้วก็ปลายขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้
อ๋อทำทำเทคนิคแบบไหนจมูก
ของหนูเป็นแบบซิลิโคนปกติ
อ๋อซิลิโคนปกติตอนนี้กี่วันแล้ว
ประมาณยี่สิบกว่าวันค่ะ
ยี่สิบวันเป็นไงบ้างคนรอบข้าง
ค่อนข้าง คุณแม่ตอนออกมาคุณแม่ตกใจคุณแม่ว่าอ้าวดูโตมากคือปกติถ้าหนูแบบไม่ทำหน้าหนูจะดูเด็กกว่านี้เออใช่คุณแม่บอกโอ๊ยดูโตไปเลยอะไรเงี้ยดูดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม แล้วสำหรับตัวเองอ่ะ
หนู happy หนูชอบเพราะว่าแบบรู้สึกว่าโอเคเรามีแบบจมูกแล้วเรามีตาแล้วอะไรอย่างงี้
เอ
ใช่
อก็คือชอบเลย
ใช่
แล้ว มันแตกต่างจากเมื่อก่อนมากมายขนาดไหนไหม
ก็รู้สึกว่าเวลามองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นเอาจริงๆหนูรู้สึกว่ามันมีผลต่อจิตใจมากเพราะว่าโดยปกติหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วพอแบบเราทำมาแล้วเรามั่นใจแบบเรา happy อะไรอย่างเงี้ยใช่
คือทุกวันนี้ส่องทุกนาทีเลย
ส่องตลอดสวยแบบนี้สวยบอกตัวเองว่าสวย
<laughs> เออแล้วแล้วเพื่อนเห็นยังเพื่อนเห็นยัง
<laughs> อุ๊ยแอบ video call หาเพื่อนด้วยเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนบอกว่าน่ารักสวยอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงตอนทำเสร็จใช่ไหม
ใช่ตอนทำเสร็จเพื่อนบอกว่าอุ๊ยดูเปลี่ยนไปดูแบบสวยขึ้นอะไรอย่างงี้
อืมแล้วแล้วเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่อยากรู้อะในมุมมองของวัยรุ่นกับการทำศัลยกรรมเนี่ย
หนูรู้สึกว่ามันโอเคที่จะทำศัลยกรรมตราบใดที่เราแบบรู้สึกโอเคกับตัวเอง คือบางคนเขาไม่ทำศัลยกรรมเขาก็รู้สึกว่าแสดงว่าเขาโอเคกับตัวเองแล้วที่แบบเออฉันสวยแบบนี้ฉันชอบแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่ทำก็ไม่ผิดเพราะว่ารู้สึกว่าทำแล้วมั่นใจกว่าก็ทำแล้วแต่แบบตัวเองเลย
อืม
แล้วมั่นใจไหมเรา
มั่นใจเพราะหนูอยากทำแบบให้มันแบบดูดีขึ้นหนูจะได้มั่นใจมากขึ้น
เออ
พอทำแล้วก็มั่นใจจริง
เห็นว่าชอบถ่ายรูป
ๆใช่ชอบถ่ายรูปไปคาเฟ่
เป็นไงบ้างก่อนทำกับหลังท
คือแบบว่ายังไม่ได้มีโอกาสออกไปแบบถ่ายคาเฟ่จริงจังแต่คือแบบมองแหละคาเฟ่ต้องไปหนูรู้สึกว่าหามุมง่ายขึ้นคือแบบหันมุมด้านข้างเราก็
ำคาเฟ่ มุมหน้าตัวเองแล้วก็มุมคาเฟ่
ใช่ ใช่คือเรารู้สึกค่ะ
แล้วแล้วเมื่อก่อนมันหามุมยังไง
เมื่อก่อนเราก็ต้องอาแบบสักสิบรูปก็ได้สักรูปหนึ่งเออก็ต้องแบบนั้น
อ๋อ
เราจะถ่ายมุมไหนอะอย่างสมมติอ่ะถือกล้องครับเซลฟี่อย่างเงี้ย
ปกติก็คือมันก็จะมีแบบมุมสูงบ้างหรือแบบมุมอย่างนี้บ้างแต่ว่าแบบมันก็จะแบบที่ไม่ได้แบบว่าหันไปเลยให้มันเห็นแค่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือคือเมื่อก่อนต้องเอียงเยอะเพื่อให้มันเห็นมุม
ใช่เราต้องแบบขอมีจมูกนิดนึงแบบนี้ใช่
อ๋อคือตอนนี้ไม่ต้องเอียงเยอะขนาดนั้นแล้ว
ใช่ไม่ต้องเอียงขนาดนั้นแล้ว
อืมแล้วแล้วยี่สิบวันนี่ ที่นี่เขาดูแลเรายังไงบ้าง
โอ้ยดูแลดีมากเลยค่ะเพราะว่าแบบหลังจากทำใช่ไหมคะเขาก็ให้มาเหมือนมาฉีดยาลดบวมแล้วก็มาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะอบแสงใช่ไหมคะใช่แล้วก็แบบว่ามาทำแผลล้างแผลให้ด้วยสระผมให้ด้วยเลิศมาก
อืม บริการ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลย
ประดุจเจ้าหญิง
<laughs> โอ้โหประดุจเจ้าหญิง
ประดุจเจ้าหญิง
เป็นดุจเจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงคนหนึ่ง
โอ้โหแล้วเขาคิดเงินไหมเนี่ยประดุจเจ้าหญิงเนี่ย
ไม่เขาไม่คิดเงินเขาแบบรวมทีเดียว
โอ้ อ๋อรวมทีเดียว
ใช่รวมทีเดียว
อ่า
สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจนะคะว่าแบบเออกำลังจะเข้ามหาลัยแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจรู้สึกว่าอยากทำอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าอยากทำทำได้เลยมันไม่ผิดคือรู้สึกว่าถ้าทำมาแล้วรู้สึกดีกับตัวเองก็คือทำไปเลยไม่ต้องกลัวและที่นี่ก็ทำไม่เจ็บด้วยคือตื่นมาแล้วสวย